น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่รักทุกทุกท่านนะคะ พบกับช่องป้าจอยเกษตร 5G คือเก่าเนาะค่ะ ต่อจากคลิปที่แล้วค่ะพี่น้องคะ ในคลิปนี้อธิบายเกี่ยวกับการปลูกข้าวโพดและมันสำปะหลัง ซึ่งตัวใดจะดีกว่ากัน ตัวไหนจะลงทุนเยอะกว่ากันและน้อยกว่ากัน และตัวไหนสมควรที่จะปลูก แล้วก็ตัวใดที่ลงทุนหน่อย แล้วก็ดูแลง่าย และอายุสั้นในการได้รับผลผลิต ในคลิปนี้เฮามาเบิ่งกันค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวป้าจอยจะถ่ายทอดให้พี่น้องของเฮาได้รับรู้กันนะคะ ตัวนี้เป็นข้าวโพดสายพันธุ์ NK 6848 ซึ่งพื้นดินตัวนี้เป็นพื้นดินนา ปลูกข้าวโพดมันจะถูกกับข้าวโพดค่ะพี่น้องคะ แต่สำหรับมันนี่เบิ่งค่ะ อายุมันตัวนี้ 2 เดือน อายุข้าวโพดตัวนี้ก็ใกล้จะ 2 เดือนคือกันค่ะพี่น้องคะ ประมาณ 55 วัน ประมาณนี้นะคะ กำลังจะได้รับผลผลิต ได้รับผลผลิตแท้แน่นอนเลยค่ะพี่น้องคะ สำหรับข้าวโพดของเฮา ข้าวโพดของเฮานี่คันเอาหนอนได้คือได้รับผลผลิตรอคอยเลยค่ะ แปลงเนี่ยเป็นแปลงที่บ่มีน้ำหดเด้อพี่น้อง อาศัยน้ำเทวดานะคะ ในระหว่างนั้นมาเบิ่งมันของเฮาค่ะ มันของเฮา 2 เดือนไปไสแล้ว ฉีดกำจัดหญ้าสามครั้ง ครั้งที่สี่แล้วค่ะพี่น้อง แล้วมันของเฮายังบ่ทันไปไสเลย ผลผลิตของเฮาพุ้นละ ปีใหม่พุ้น ช่วงที่เดือนมกรากุมภาพุ้นละค่ะพี่น้องคะ แต่ข้าวโพดของเราฉีดกำจัดวัชพืชแค่ครั้งเดียวเท่านั้น นี่ค่ะ แค่ครั้งเดียวเท่านั้น ใกล้จะได้รับผลผลิตแล้วค่ะพี่น้องคะ โอ้ย ดีใจหลายเนี่ย อีกเดือนเดียวได้รับผลผลิต พื้นที่ตัวนี้ 10 ไร่ แบ่งปลูกข้าวโพด 5 ไร่ แบ่งปลูกมัน 5 ไร่ เป็นพื้นที่ทดลอง เป็นพื้นที่ทดสอบ แล้วก็แชร์ให้พี่น้องของเฮาเบิ่งว่าการปลูกข้าวโพดกับปลูกมัน ตัวใดจะดีกว่ากัน แต่พี่น้องเวลาเบิ่งคลิปของป้าจอยต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าพื้นที่ของเฮาเนี่ยจะบ่คือกัน แต่พื้นที่ของป้าจอยมันเป็นพื้นที่นา ป้าจอยจะลอกคลอง เดี๋ยวพาไปเบิ่งคลองกันค่ะ นู่นป้าจอยจกคลองอ้อมพุ้น อ้อมไปพุ้นเลยค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าเมื่อก่อนนี่จะเป็นนานะ สำหรับผู้ที่ดินต่ำนะคะ อ่ะ ไปเบิ่งกันค่ะพี่น้องคะ พาไปเบิ่งคลองกัน เอาถึงแล้วค่ะพี่น้องคะ จกคลองอ้อม เนี่ย นี่คลองของเฮานะคะ นี่เป็นคลองน้ำของเรา เดี๋ยวถ่ายพี่น้องเบิ่ง ฝั่งทางโน้นจะเป็นข้าวโพด เนี่ย คลองน้ำของเฮาตัวนี้จะเป็นหลักแดนของเพื่อนบ้านนะคะ ตัวนี้จะเป็นคลองน้ำ ร่องน้ำนะคะ ไปเลย เนี่ย เฮาจกคลองอ้อมแบบนี้ค่ะพี่น้องคะ ฝั่งทางนี้จะเป็นมันสำปะหลัง นี่ สามารถเลี้ยงปลาได้นะคะ พี่น้องคะ นี่จกคลองอ้อมเลยสำหรับผู้ที่มีพื้นที่ต่ำนะคะ นี่ข้าวโพดของเฮากับมันของเฮานะคะ แปลงตัวนี้เป็นแปลงนา สมัยก่อนดำนาเด้อพี่น้อง อยากจะให้พี่น้องรับรู้กันว่าปลูกข้าวโพดกับปลูกมันตัวใดดี สรุปแล้วข้าวโพดเฮาเนี่ยจะได้รับผลผลิตแล้วนะคะ ส่วนมันน้ำท่วม น้ำท่วมค่ะพี่น้องคะนี่ ลงทุนกะหลายแฮง ข้าวโพดของเฮาเนี่ยฉีดกำจัดหญ้าแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ ได้รับผลผลิตภายใน 3 เดือนค่ะพี่น้องคะ ข้าวโพดของเฮาเนี่ย การปลูกข้าวโพดบ่ยากเด้พี่น้องสำหรับป้าจอยนะ แต่ว่าบางคนพื้นที่เพิ่นก็อาจจะดีกว่าป้าจอยอีกนะคะ เบิ่งต้นของเฮา ข้าวโพดนี่ดูแลบ่ยากคือมันเด้พี่น้อง แต่ว่าบางท่านก็อาจจะดูแลง่ายกว่าข้าวโพด ผู้ใดที่ชำนาญ แต่สำหรับป้าจอยแล้ว ป้าจอยมักเฮ็ดข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดนี่รู้สึกว่าจะปลูกได้อยู่สองรอบ แต่ว่าป้าจอยเอาแค่รอบเดียวค่ะ เพราะว่าเฮาบ่มีน้ำหด เฮาจะเสี่ยงต่อน้ำฝนฟ้าอากาศ อาศัยน้ำเทวดา เบิ่งมันเฮาค่ะพี่น้องคะ สิได้บ่ล่ะพี่น้องนี่ เบิ่งติล่ะนี่ เป็นหยังคือเป็นแนวนี้ล่ะมันของเฮา น้ำท่วมเมื่อกี้นี่ ฝนพายุเข้ามา 7 มื้อท่วม แล้วก็แพ้ยาอีกต่างหาก ฉีดยาอยู่สามเทื่อบ่ตาย ข้าวโพดเฮาฉีดยาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นค่ะพี่น้องนี่ โอ้ย เรียบร้อยละ พุ้น แปนดีดีค่ะพี่น้องคะ นี่ ป้าจอยยังดีใจกับข้าวโพดอยู่เลยค่ะ แต่ก็มีความเสียใจอยู่ คือมันสำปะหลังของเฮาบ่ขึ้นบ่เกินเลย ใส่ปุ๋ยจักเท่าใดเทื่อก็บ่ขึ้นบ่เกิน ส่วนข้าวโพดเฮาได้ใส่สองครั้ง ครั้งแรกก็อายุสักประมาณเดือนหนึ่งใส่ยูเรีย ครั้งที่สองเฮาจะใส่เป็นสูตรเสมอกับสูตรยูเรียนะคะ นี่ค่ะพี่น้องคะ ใส่สูตรเสมอสองส่วน ยูเรียส่วนหนึ่งเด้อพี่น้องช่วงนี้นะคะ ตอนนี้ใส่ไปผ่านไปแล้วค่ะพี่น้อง ต้องใส่ช่วงอายุ 50 วันนะคะ ตอนนี้ได้ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะ ถ่ายทอดให้พี่น้องของเฮาได้รับรู้กัน ผู้ใดที่คิดอยากปลูกข้าวโพด เปรียบเทียบกันกับมัน ข้าวโพดเฮาจะได้ผลผลิตแล้ว มันยังบ่ทันไปไสเลยค่ะ <laughs> คิดไว้แล้วล่ะ ว่าต้องบ่ได้แท้แล้วล่ะ มันของเฮาเนี่ย เพราะว่ามันเป็นพื้นดินที่ลุ่มเนาะ เสี่ยงต่อการหัวมันเน่า แต่ข้าวโพดของเฮาเนี่ย น้ำท่วมมาเป็น 3 มื้อเลย พายุเข้า 7 วัน น้ำท่วม 3 วันค่ะพี่น้อง กว่าเฮาจะระบายน้ำออกไป ป้าจอยคิดว่าตายแท้แน่นอนละ ทั้งมันทั้งข้าวโพดละงวดนี้คิดว่า สรุปแล้วข้าวโพดของเฮายังดีคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย ดีใจหลาย นี่ NK 6848 ค่ะพี่น้องคะ ต้านทานความแห้งแล้ง ต้านทานน้ำท่วมได้ แต่ว่าสายพันธุ์อื่นก็บ่ฮู้คือกันนะ <laughs> เพราะว่าป้าจอยได้ปลูก NK เนาะ ก็เลยต้องอธิบาย NK ให้ฟัง สายพันธุ์อื่นบ่ฮู้ว่าสิเป็นแบบนี้หรือบ่ พี่น้องของเฮา ผู้ใดเคยปลูกอันใดก็มักอันนั้นแหละ ป้าจอยเคยปลูกสายพันธุ์นี้ก็มักสายพันธุ์นี้ ปีหน้าจะลอง GT 200 ลองเบิ่ง มันจะดีคือตัวนี้บ่ เพราะว่า GT 200 ตระกูล GT น่ะจะฝักยาว แต่ตัวนี้ฝักสั้นเด้พี่น้อง NK 6848 นี้ฝักสั้นนะคะ นี่เบิ่งกัน ฉีดยากะบ่ได้ลงทุนหลายคือมันสำปะหลังเด้อพี่น้อง มันสำปะหลังเนี่ย ลงทุนฉีดยาสามครั้ง ใส่ปุ๋ยยูเรียอีกต่างหาก ยังบ่ทันได้รับผลผลิตเลย ก็ยังมีอีกครั้งต่อไปอีกอยู่ สำหรับมันสำปะหลัง แต่ข้าวโพดของเฮาเนี่ยสิได้รับผลผลิตแล้วนะคะ การลงทุนต่างกันเด้ ข้าวโพดเฮาบ่ได้เฮ็ดพร่ำเพรื่อ บ่ได้เฮ็ดรำไร ใส่ปุ๋ยสองครั้ง ฉีดยาหนอนสองครั้ง ส่วนมากนะ ฉีดยาหนอนสองครั้ง ใส่ปุ๋ยสองครั้ง ฉีดกำจัดวัชพืช บางคนก็ฉีดสองครั้งนะ จบเลยค่ะพี่น้อง รอรับผลผลิตได้เลย นอนอยู่บ้านเสยเตยเว้ยล่ะบัดทีนี้ <laughs> อ้าว นี่เบิ่งกันค่ะพี่น้องคะ ข้าวโพดของเฮา ในระหว่างที่รอคอยผลผลิตของมันเนี่ย ใจหายใจคว่ำ เฮาก็มีสิ่งที่โชคดีอยู่คือข้าวโพด 1 ปีได้ผลผลิตหนึ่งครั้ง มันสำปะหลังของเฮา กว่าจะได้รับผลผลิตเอาเงินข้าวโพดไปกินจนหมดแล้วค่ะพี่น้องคะ ถือซะว่าให้มันของเฮาเนี่ย เป็นเงินฝากกันแล้วกันเนาะ บ่ได้ดูถูกมันดอก แต่ว่ามันเป็นที่พื้นดินของเฮา บางคนที่พื้นดินโนนก็อาจจะดีกว่าของป้าจอยอยู่ แต่ของป้าจอยเนี่ยมันเป็นดินลุ่ม มันก็เลยทำให้น้ำท่วมขัง สรุปแล้วถ้าเกิดดินลุ่มแบบนี้ให้ปลูกข้าวโพดดีกว่ามันสำปะหลังนะคะทุกคน นี่เบิ่งเอาค่ะพี่น้องคะ ถ่ายทอดมาให้พี่น้องของเฮาได้รับรู้กันแล้วนะคะ พื้นดินตัวนี้เป็นดินทรายค่ะพี่น้อง ดินทรายปนดินดำนะคะ ดินทรายปนดินดำเนี่ย ถืกกันกับ NK อยู่เด้ เดี๋ยวปีหน้าจะลอง GT ให้พี่น้องของเฮาได้รับรู้กัน ให้พี่น้องของเฮาติดตามผลงานตัวนี้นะคะ ว่าเฮาจะได้หลายปานใด สิได้จักตัน เพราะว่าตัวนี้มัน 5 ไร่ คิดว่า 5 ไร่เนาะ พื้นที่แบ่งออกไปปลูก 5 ไร่ แต่ว่ามันจะมีนานำอยู่ฝั่งทางหลังพุ้น เดี๋ยวให้พี่น้องติดตามรับชมผลงานของเฮาในแปลงนี้ก่อน โอเคค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้พบกันใหม่นะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีนะคะ